สบายดีพี่น้อง สบายดี FC พี่ป้าน้าอาที่ฮักแพง เบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง พบพ้อกับช่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แดดแต่เช้ามื้อนี้ บรรยากาศคือสิคักอยู่พี่น้องเอ้ย เฮามาเอางัวออกพี่น้องเอ้ย แต่เช้า เอางัวออก หาออกหากินหญ้าบ่อนเฮากู้ข้าวมื้อวานนี่แหละเนาะ แล้วก็หลังจากน้ำหมอกหมดตามไฮ่นานี่แหละ น้ำหมอกเสด็จเนาะ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าน้ำหมอกเสด็จ น้ำหมอกค้าง น้ำหมอกยามเช้านะพี่น้องเนาะ น้ำหมอกหาย มันเซาเปียกแล้วว่าซั่นซะ มันแห้ง 8 โมง ประมาณ 8 โมง เฮาก็จั่งสิได้พากันมัด โอ้ย เหลียวเบิ่งตะเว็นแล้วอยากจามพี่น้องเอ้ย แดดส่อง อยากจาม จักจั่งใดจั่งใดอยู่นี่ ตอนนี้ลูกพี่เฮามัดก่อนแล้วนี่ เฮาน่ะปั้นข้าวเช้าแล้วซะก่อนจั่งสิมามัด ลูกพี่ไล่เพิ่นมัดแล้ว เพิ่นก็เริ่ม เฮาก็เริ่มมัด สิมัดซะก่อนจัก 100 มัดเพิ่นว่า จัก 100 ตอก จั่งสิไปหาปั้นข้าวเช้าเพิ่นว่า เฮานี่สิขึ้นไปหาปั้นข้าวเช้าซะก่อนพี่น้อง จั่งสิลงมามัดนำเพิ่น คือสิแห้งเบิดแล้วเนาะ คอนข้าวเฮา ซุมเกี่ยวตอนเช้าคือสิแห้งเบิดแล้วล่ะพี่น้องนี่ ฮื้อได้แล้วล่ะ คลิปนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งวิธีเกี่ยวข้าวยุคใหม่พี่น้องเอ้ยนี่ ลูกพี่อ้วน ช่างอ้วน เพิ่นผู้เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดเฮือนให้เฮานั่นแหละเนาะ เพิ่นได้เครื่องเทคโนโลยีมาจากนำหลานเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ บ่ได้มาแต่ทางอื่นทางไกล มาจากหลานเพิ่น เพิ่นก็ไปฝึกวิชาอาคมในการเกี่ยวข้าวมาอย่างโชกโชนเพิ่นว่า มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย วิธีตัด วิธีเกี่ยวข้าวยุคใหม่ของเพิ่นสิเป็นจั่งใด เนี่ย เพิ่นว่าเกี่ยวข้าวยุคใหม่ต้องเฮ็ดแบบนี้ เพิ่นว่ามันจั่งถูกวิธีว่าซั่น ดำ ดำ มีดำเบิ่ง ไปส่องกะต่าข้าวเขาเจ้าได้นะ มาแม่ มาแม่ เนี่ยพี่น้อง ข้าวเพิ่นก็สุกพอดีเกี่ยวเลย เพิ่นก็ได้วิชามารเพิ่นว่า <laughs> ไปเฮียนวิชามานำหลานชายเพิ่น เครื่องก็สิแม่นเครื่องของหลานเพิ่นแหละ บ่แม่นของเพิ่นเองดอกเนี่ย ตัดเอาเพิ่นว่า อันนี้นะพี่น้องเอ้ย ถ้าไผบ่เคยตัดนี่เกี่ยวเอาง่ายกว่า เพราะว่าเฮาเคยลองมาแล้วพี่น้อง เครื่องของป้านุ้ย เพิ่น ป้านุ้ยซื้อมาปีก่อนๆนะ เฮาลองเบิ่งแล้ว เกี่ยวเอาไคกว่า เฮาตัดบ่เป็นเฮานะ มันเหี่ยพี่น้องเอ้ย เฮาตัดนะ เฮาเฮ็ดบ่เป็น เหี่ยย้ายอยู่ โอ้ย ปานไก่สะพ่อนข้าว เฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮานะ ฮะ ไปสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้อง ไปสัมภาษณ์เพิ่น ไปสัมภาษณ์เพิ่น เอา สบายดีลูกพี่
ก็ตัดเลยนะ ก็เฮียนตัด
เอ้า
เริ่มเฮียนตัดอยู่เนี่ย
หาก็เริ่มไฮ่แรกบ่นี่นะ โอ้ย นึกว่าไปเฮียนจบมาแล้วซั่นดอก
ยังได้ ยังได้
โอ้ย ก็นึกว่าไปเกี่ยวข้าวซอยหลาน นึกว่าเฮียนตัดมาแหละ หากะตัดไฮ่แรก ลงไปซอยเขาน่ะ บ่ได้ตัดบ่ซะ ลงไป
เกี่ยว เกี่ยวว่ามันก้อย
ก็เดียวว่า
เขาตัดสองพ่อลูกเขา
เจ้าน่ะบ่ได้ตัดนำเขาจักเทื่อ
เออ ก็ตัดเทื่อนึงอยู่นะ
อ๋อ แสดงว่าฝึกวิชามาแล้ว จัดให้ลองเบิ่งดู ข่อยน่ะบ่ได้เรื่อง ข่อยตัดนะเหี่ย เหี่ยเบิด เอาสูตรนี้เลยเพิ่นว่า ได้ยังเฮ้ย เป่งน้ำบ่เดี๋ยวนี้ เบิ่ง เบิ่ง ปาดโธ่ โอ้ ปลาซิว ก้อยเนาะ ปุ้ย ยังใหม่ๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย งามโค้งขนาด โอ้ เป่งน้ำอยู่ที่เมือง โอ้ ไข่เลยได้ ข้าวสุกก็หมดแล้ว โอ้ย แต่สิเกี่ยว เนี่ย เกี่ยวข้าวยุคใหม่เพิ่นว่า นี่พี่น้องเอ้ย ขนแล้วมื้อนี้ ทั้งมัดทั้งขน เห็นบ่ คันตัดบ่เป็นมันสิกองอะยะเลย <laughs> มันสิส่ำไก่สะ เฮาตัดนะ เฮาบ่เคยตัด เนี่ย นี่มันจะเป็นนะนี่ <laughs> ตัดบ่เป็นเนี่ย ลาวก็หาการเฮียนตัดว่าซั่น ถ้าผู้เขาเจ้าเคยตัดมันสิละเอียดเด้ ละเอียดเขาเจ้าเฮ็ดนี่ โอ้ย คัก มัดๆ หมดแล้วมันสิลำบาก เออ เธอก็ได้เรื่องอยู่ดอก เออ เฮาตัดลองเบิ่งแล้วปีนั้นนะ เปลืองน้ำมันก็เปลือง สุดยอดเรื่องเปลืองน้ำมันนะ อ้าว สาวจอยคนงามมาเลย คือมาแต่เช้าแท้สาวจอย ฮะ มันบ่เบิดนี่แล้ว แม่ลอยมาแล้ว เออ สาวจอยเอาตอกลงมาเลยพี่น้องเอ้ย ตัดบ่เบิด ต้องได้เกี่ยวนำสาวจ้อยเอ้ย ต้องได้เกี่ยวเอานำหวา มันบ่เบิด เนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ เครื่องตัด ต้องผู้เคยผู้เฮ็ดเป็นอีหลีจั่งได้นี่ ผู้เฮ็ดบ่เป็นบ่ได้ ฮะ โอ้ เฮาผู้ตัดบ่เป็นนี่เกี่ยวเอาไคกว่าพี่น้องเอ้ย
แล้วฮื้ออย่างเดียวบ่มื้อนี้
แม่นอ้าย มีแต่ฮื้ออย่างเดียวมื้อนี้
เกี่ยวสองมื้อก็แล้วเนาะ
แม่น โตวางใส่ตามคันนี่มันก็สิสำบายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ตัดรอบแรกนี่ บัดอัน ตอนอยู่กลางคันติบาด อยู่กลางไฮ่นาติบาด มันสิอันนี้มันสิบ่อยากถนัดปานใดนี่ อ้าว ตอนนี้เพิ่นกำลังตัดข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮียนจบมาแล้วจากนำหลานชายเพิ่นว่าซั่น <laughs> ยังบ่เป็นแถวเลยว่าซั่น ตอนนี้วิชากำลัง ยังบ่ทันถนัดปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันถนัดปานใดว่าซั่น ตอนนี้เขากำลังใช้วิชาที่เขากำลังเฮียนมาอยู่พี่น้องครับ
ที่นี่อาชีพเลยเนาะ ที่นี่ฝีมือสมัครเล่น
แม่นแล้ว บักสูงบ่ได้มาบ่ซะมื้อนี้
ฮะ สูงมันไปเกี่ยวซอยแม่เฒ่ามันมื้อนี้น่ะ
พ่อมันเด้ซะ
พ่อมันก็บางเทื่อไปซอยบักเตี้ยหาน้องมันก็บ่ทันแล้ว
โอ้ แสดงว่าเจ้าจัดการเองมื้อนี้นะ
เออ หาเขาน่ะแล้ว เกี่ยวแล้ว ฮื้อแล้ว
โอ้
ยังจะปั่น ปั่นก็ปั่นสองเทื่อแล้ว ยังเกี่ยวสอง
โอ้ โดย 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 จัด จัดโลด จัดโลด แห้งง่ายพี่น้องแบบนี้ เนี่ย เพิ่นกำลังใช้วิชาที่เพิ่นเฮียนมาอยู่ตอนนี้ก็ได้เนาะ แต่เฮาเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย เฮาลองเบิ่งแล้ว ตัด 3 ไฮ่เบิดน้ำมัน 2 ลิตรพี่น้องเอ้ย ถ้าตัดเบิดท่งสิเบิดจักลิตร เฮาเคยตัดอันนี้ นี่ไฮ่นี่แหละนี่ นี่ไฮ่ตะกร้านี่แหละนี่ ตัด 3 ไฮ่เบิดน้ำมัน 2 ลิตร นี่ดู ถ้าตัดเบิดท่งนี่เฮาย่านเบิดน้ำมันอยู่ประมาณ 20 ลิตรอยู่ อาจจะบ่กว่าอีก แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮานะ นี่ ส่ำเพิ่นนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้นี่ อ๋อ คือ โอ้ คักๆๆ มันอยากเหี่ยพี่น้องเอ้ย ผู้เขาเจ้าตัดเป็นมันสิเป็นท่อนละเอียดโลด ไปเริ่มมาใหม่แต่พู้นลูกพี่บัดนี้ ไปเริ่มมาใหม่แต่พู้น เฮ้ย เจ้าสิเอาไปเลยบ่ อ๋อ จัดไปซะ มัดๆ พู้นมันสิยากพี่น้องเอ้ย คันเฮาตัดบ่เป็นนะ ถ้าพวกเขาเจ้าตัดเป็น โอ้ย สิคัก สิละเอียดเนาะ สิต่างกันเด้กับเฮาผู้บ่เคยมัด ผู้บ่เคยตัดนะ มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี